เอาสวม ยกยกไว้ยกไว้ยกไว้
วางลง
<laughs> มันวาง ไปอีก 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 โอ้ อันนี้เขาเรียกกิจการในครัวเรือนนะครับพ่อกับลูกนะฮะ ปล่อยหรือยังยัง
เฮ้ยอย่างมันมันออกมาได้ยังไง
พ่อมาได้ยังไงแหม มีอะไรหนุนปลายรางไหมล่ะจะได้ไปจวดนู่นเลยอ่ะ หนุนปลายรางมาสักยี่สิบเซนอ่ะไปนู่นเลย เฮ้ยมาหมดหมู่บ้านยังวะ แพะตามมาหมดหมู่บ้านยัง โอเคพี่ตีปูนเลยเตรียมปล่อยเลยครับพี่ มาเลยเด้อ มาเลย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  มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆไหลอยู่ไหลอยู่ ช้าๆมานะช้า
หนักจัด พออีกแล้ว
เบาเบาเบา